Hello students สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาชวนพวกเราเรียนพื้นฐานโฟนิกนะครับ ในการอ่านที่หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ตอนที่ สิบ แล้วนะครับ ให้ทุกคนเปิดไปหน้าที่ ยี่สิบหก กับหน้า ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาเรียนรู้นะครับ เสียงสระครับของตัว e อีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะตัว e เป็นได้ทั้งหมด สอง เสียงครับ ก็คือสระ a กับสระ e นะครับ ถ้าเราเห็นสัญลักษณ์ e หนึ่งนะครับ ก็คือสระ a นะครับ e สอง สระ e อ่ะตัวนี้จะง่ายนะครับ มีอยู่ สอง ตัวนะครับ รหัสลับจำง่ายๆนะครับ ก็เป็น e เป๋กับ e p นะครับ e หนึ่ง a e สอง e นะครับ ส่วนในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ หน้า ยี่สิบเจ็ด ก็จะเป็นคำศัพท์อยู่ทั้งหมด เก้า คำนะครับ อ่า ก็จะมีรูปสัตว์เลี้ยงนะครับ มีรูปราชินีนะครับ แล้วก็รูปที่เห็นนะครับ มีเห็นผี แล้วก็เป็นรูปแกะนะครับ เป็นรูปดมกลิ่น เป็นรูปชา แล้วก็เป็นรูปต้นไม้ เป็นรูปเตียงนะครับ เป็นรูปที่คนกำลังตรวจดูอะไรเนี่ย ตัวหนังสือต่างๆนะครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราลองไปฝึกอ่านกันเลยแบบโฟนิกนะครับ
สำหรับคำศัพท์คำนี้ก็คือ e หนึ่งเหมือนเดิม e หนึ่งมาจาก e เป๋สระ a นะคะ p เพพอผ่าน t เถทอทหาร ก็จะอ่านว่า e หนึ่งสระ a p e t pet ภาษาไทยคือพอเอทอ pet
อ่าทีนี้เราลองออกเสียงตามนะครับ e หนึ่งสระ a p e t pet p e t pet pet แปลว่าสัตว์เลี้ยงนะครับ
ที่แปลว่าสัตว์เลี้ยงออกเสียงท้ายด้วยนะคะคำศัพท์คำนี้นะคะ e สอง e สองมาจาก e ผีสระ e ตัว q มาจากคำว่า q q คู่กับ u เลยนะคะ มันจะมาออกเสียงว่า q คือตัวคอควายควบกับวอแหวนตัว n คำศัพท์คำนี้เราจึงอ่านว่า e สองสระ e q e n queen ภาษาไทยคือคอวอ e น queen ที่แปล
อ่าทีนี้เราเราอ่านบ้างนะครับ e สองสระ e q e n queen e สองสระ e q e n queen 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 แปลว่าราชินีนะครับ
คอวอ e น queen ที่แปลว่าพระราชินีคำนี้นะคะ คำศัพท์คำนี้นะคะ e สองสระ e นะคะ ตัว s ในที่นี้เป็นตัวสอโซ่นะคะ s สอโซ่ เราจึงอ่านว่า e สองสระ e s e c
อ่าทีนี้เราลองมาอ่านนะครับ e สองสระ e s e c e สองสระ e s e c c แปลว่าเห็นนะครับ ให้เราใส่ตรงพยัญชนะให้เราใส่สระเอะเข้าไปนะครับเนาะ
ภาษาไทยคือซออีซีแปลว่า เห็นหรือมองเห็นนั่นเองนะคะ คำศัพท์คำนี้นะคะ e สองนะคะ e สองมาจาก e ผีสระ e ตัว s กับตัว h มาคู่กันออกเสียงว่าเชคือตัวชอช้างนะคะ ตัว p ออกเสียงเพคือตัวพอผ่าน เราก็จะอ่านว่า e สองสระ e เช e เพ sheep ภาษาไทยคือชอ e พอ sheep
อ่าทีนี้ตาเราอ่านบ้างนะครับ e สองสระ e ch e p sheep e สองสระ e ch e p sheep sheep อ่าแปลว่าแกะนะครับ sheep
ที่แปลว่าแกะนั่นเองนะคะสำหรับคำนี้นะคะคำนี้ e หนึ่ง e เป๋สระ a s สอเสือนะคะ m มอม้านะคะ ตัว l ลลอลิง เราก็จะอ่านว่า e หนึ่งสระ a sm a l smell ภาษาไทยคือสอ นะคะสอมอเอล smell นะคะ
อ่าทีนี้ตามเราอ่านนะครับ e หนึ่งสระ a ตัวนี้จะเป็นเสียง sm นะครับเนาะ sm เราก็ใส่สระเอะไปสองตัวนะครับเนาะ sm อ่าแบบนี้เนาะ e หนึ่งสระ a sm a l smell a e หนึ่งสระ a sm a l smell smell อ่า smell แปลว่าดมกลิ่นนะครับ หรือว่าได้กลิ่น
แปลว่าได้กลิ่นหรือดมกลิ่นนะคะ คำนี้เป็นคำศัพท์ที่มาจาก e สอง e สอง มาจาก e ผีสระ e T เธอทอทหาร คำนี้เราจึงอ่านว่าเธอ ภาษาไทยคือทอ e t ที่แปลว่าน้ำชานั่นเอง
ครับ ทีนี้เราลองออกเสียงตาม e สองสระ e t e t e สองสระ e t e t อ่า t แปลว่าชานะครับ
เราจึงอ่านว่าเธอ e t ภาษาไทยคือทอ e t ที่แปลว่าน้ำชานั่นเองนะคะคำนี้นะคะคำนี้ก็คือ e สองนะคะ e สองก็คือ e ผีมาจากสระ e t เธอนะคะ t เธอทอทหาร r รอเรือ เราจึงอ่านว่า e สองสระ e เท e three ภาษาไทยคือทอรอ e three ที่
อ่านตามเราอ่านมานะครับ ตอนนี้ตัวนี้ให้เราอ่านควบกล้ำไปเลยนะครับ เป็นใส่สระอึเข้าไปนะครับ แบบนี้ e สองสระ e นี้ก็ควบกันเลยนะครับ เป็น t e tree นะครับ t e tree อ่า tree แปลว่าต้นไม้นะครับ
แปลว่าต้นไม้นะคะคำนี้คำนี้นะคะ e ที่เราเห็นคือ e เป๋สระ a e หนึ่งนะคะ b เบบอใบไม้ d เดคือดอเด็ก เราก็จะอ่านว่า e หนึ่งสระ a b a d bed ภาษาไทยคือบอเอดอ bed ที่แปลว่าเตียงนอน
อ่าทีนี้ลองอ่านนะครับ e หนึ่งสระ a b e d bed e หนึ่งสระ a b e d bed bed อ่า bed แปลว่าเตียงครับ
สระเอ เบเอเด bed ภาษาไทยคือบอเอดอ bed ที่แปลว่าเตียงนอนนะคะสำหรับคำนี้เป็นคำสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ เป็นคำศัพท์ที่เป็น e หนึ่งมาจาก e เปสระ a นะคะ c h ชอช้างนะคะพยัญชนะผสมนั่นเอง C K ออกเสียง k คือคอควาย แล้วก็จะอ่านว่า e หนึ่งสระ a เช เอ k เชคภาษาไทยคือชอเอคอเชค
อ่าลองมาอ่านนะครับ e หนึ่งสระ a ch a k check a e หนึ่งสระ a ch a k check check อ่า check แปลว่าตรวจสอบนะครับ
อย่าลืมออกเสียงท้ายด้วยนะคะ หลังจากนี้ไปนักเรียนก็ฝึกอ่านคำศัพท์ที่มีสระเสียง e จนคล่องนะคะ แล้วนักเรียนจะเก่งขึ้นเก่งขึ้นนะคะ
ครับก็จบไปแล้วนะครับกับการอ่านในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ให้เราฝึกอ่านบ่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะจำคำศัพท์ได้นะครับ แล้วก็จะอ่านเหมือนกับเจ้าของภาษาเลยนะครับ วันนี้ก็ขอบ๊ายบายนะครับ ลาก่อนนะครับ ขอให้ทุกคน Have a good day นะครับ